อ่ะนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนช่างที่อยากจะซ่อมเองนะครับ หรือว่าอยากจะทำดูว่าจะแก้ไขได้ไหมนะครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็สามารถส่งมาหาช่างกบได้นะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ โดยเฉพาะบอร์ดตู้เย็น LG นะครับ ชอบมีปัญหานะครับ อาการโดยทั่วไปก็เกิดการกระพริบไม่ว่าจะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง แอล อี ดี สอง นะครับ ไม่ว่าจะกระพริบกระพริบกี่ครั้ง เราก็ไม่ต้องไปนับมัน ไม่ต้องไปซีเรียสตามมันนะครับ แนวทางนี้นะครับ ไม่ต้องไปกระพริบเจ็ดครั้ง แอล อี ดี หนึ่ง แอล อี ดี สอง กระพริบห้าครั้ง สามครั้ง หกครั้ง ไม่ต้องไปนับมันเลยนะครับ ให้เช็คไฟตามจุดนะครับ ที่เขากำหนดมานะครับ อย่างเช่นไฟ สิบห้า โวลต์ สิบห้า โวลต์ที่มาเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้ ที่ไม่เลี้ยงที่มาที่ที่มันมาหา ไอ ซี IPM เนี่ย ไอ ซี IPM ตัวนี้ สิบห้า โวลต์ แล้วก็ ห้า โวลต์นี่อันนี้ สิบห้า อันนี้ ห้า นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น สิบสอง แล้วก็ ห้า โวลต์นะครับ ที่ไปเลี้ยง ไอ ซี ตัวนี้นะครับส่วนบอร์ดมันจะมีหลายแบบนะครับของ LG มีตู้ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะบอร์ดจะไม่ไม่เหมือนกันส่วนมากบอร์ดเล็กแบบนี้จะเยอะจะใช้เยอะนะครับ ส่วน ไอ ซี Switching เนี้ยมันก็จะต่างกัน อันนี้รุ่น รุ่นนี้จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่รุ่นนี้จะเยอะเป็น ไอ ซี Switching เจ็ดขาแบบนี้นะครับ ส่วน ไอ ซี IPM นี่ครับ ไอ ซี IPM เนี้ยคนละเบอร์นะครับ ถ้าเป็น Switching แบบเนี้ยถ้าเป็น ไอ ซี Switching แบบ เอส เอ็ม ดี แบบแปะพินแบบแปะบนพินแบบเนี้ยนะครับ มันจะคนละเบอร์นะครับมันจะคนละเบอร์นะครับ ไอ ซี อันนี้ ไอ ซี Switching ไอ ซี Switching จะไม่เหมือนกัน ถ้าเป็น Switching แบบเนี้ยจะเป็นเบอร์ อ่า เอส ไอ เอ็ม หกแปดเก้าสอง เอ็ม เอส นะครับ แต่ถ้าจะเป็น Switching แบบนี้จะเป็น เอส ไอ เอ็ม หกแปดสองสอง ตัวเนี้ย แต่จริงๆสามารถแทนกันได้นะดูใน Data Sheet เหมือนกันเลยนะครับ แทนกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าใส่ตรงเบอร์ก็จะดีถ้ามีตรงเบอร์ ส่วนวิธีการที่เราจะซื้อ IC IPM ตัวนี้มา สมมติว่าเราวัด สิบห้า โวลต์ได้ สิบสอง โวลต์ได้ ห้า โวลต์ได้ปกติหมด แต่มันกระพริบ เจ็ด ครั้งหรือว่า แปด ครั้งแล้วแต่ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าอยากจะเช็คให้ละเอียด ไม่อยากจะเสี่ยงซื้อ IC IPM มา มาใส่นะครับ เราก็มีวิธีวัด ว่า ไอ ซี ตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ ซี พี ยู ของ inverter ที่มันควบคุม IC IPM เนี่ย อันนี้ ซี พี ยู เหมือนกัน อันนี้ฝั่ง ซี พี ยู หลักนะครับ ควบคุมเกี่ยวกับพวกรีเลย์ พวก เซนเซอร์ต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ ปล่อยสัญญาณพันนะครับ มาเข้า opto ออกจาก opto มาหา IC IPM IC inverter IC ซี พี ยู inverter ตัวนี้ เขาเรียกว่า สองตัวนี้เขาเรียกว่า เอ็ม ซี ยู หรือว่า ซี พี ยู นะครับ ที่มาสั่งงาน วิธีการเช็คเช็คแบบไหน สมมติว่าเราวัดไฟนะครับ ทุกอย่างปกติไฟมีหมดนะครับ ต่อไปเรามาเช็คในเรื่องของ การ จะวัดว่า เราสามารถเปลี่ยนเอา IPM มาเปลี่ยนได้เลยในลักษณะไหน ไฟเป็นแบบไหน ก่อนอื่นนะครับ ต้องมีมิเตอร์ แบบนี้นะครับดิจิตอลแล้วก็วัดความถี่ได้นะครับ วัดความถี่ได้เฮิร์ตซ์เนี่ยครับวัดความถี่ได้นะครับ จะง่ายโดยไม่ต้องใช้ scope ก็ได้นะครับ แต่ว่า scope มันจะรู้ถึงเรื่องอ สัญญาณให้เห็นรูปสัญญาณนะครับ เป็นเหลี่ยมว่าเป็นแบบไหนลักษณะไหนเหมือนกันไหมแต่ละ เฟสนะครับ มันจะมีทั้งหมดหก low มันจะมี วี ยู ดับเบิลยู มี low มี วี ยู ดับเบิลยู high วี ยู ดับเบิลยู low นี่นี่เห็นไหมก็จ้างเห็นไหมมันจะมี C C สามตัวฝั่งนี้ก็สามตัว มันจะมี low กับ high นะครับ อ่าวิธีการวัดมาดูกันช่างกบจะวัดให้ดูกดปุ๊บ กดครั้งที่สองนะอ่ากดแล้ว มาดูนะไฟมันจะขึ้นประมาณเท่าไหร่จิ้มเลยจิ้มรอเลย อ่านี่ขึ้นประมาณนี้ สองจุดสี่ สองจุดสี่ อันนี้มีพันนะครับ สองจุดสี่ ฝั่งนี้ก็ สองจุดสี่ สองจุดสี่ สองจุดห้า นี่แหละครับ ประมาณนี้ สองจุดสี่ สอง สักพักมันจะขึ้นสี่โวลต์นะครับ สักพักมันขึ้นสี่โวลต์จับไว้ดูนะ จะขึ้นสี่โวลต์ไหม อ่า เดี๋ยวนะ เหมือนมันจะขึ้นแน่ สักพักมันจะขึ้น สี่โวลต์เห็นไหมครับ สามโวลต์ สี่โวลต์ ประมาณสี่โวลต์นี่มันจะสวิง อีกพันมันจะดีดขึ้นไป สองประมาณ สองจุดสี่ สองจุดห้า นะครับ นี่ครับประมาณนี้ อันนี้คือนิ่ง เมื่อกี้มันไม่นิ่ง มันจะสวิงขึ้นถึงสี่ สี่ สี่โวลต์นะครับนี่ มาดูความถี่นะครับ มาดูความถี่ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ตัดแล้วเอาใหม่ ความถี่ประมาณ สี่เค สี่ถึง ห้าเค นะครับเนี่ยมันตัดแล้วเมื่อกี้นี้ เอาใหม่นะ ปึ๊บ รอบสองแป๊กสองก็กดเลยนะครับ อ่ากดเลย ไม่ต้องกดแช่นะครับ ดูได้ ทำงานยัง เนี่ยเห็นไหมครับ ประมาณสี่โวลต์เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยได้สี่โวลต์ สี่จุดห้า สี่จุดห้า ทุกขานะ อ่าเนี่ย สี่จุดห้า ต้อง สี่จุดห้า เหมือนกันนะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก แล้วประมาณนี้นี่ครับ ถ้ามันถ้ามันเพี้ยนเพี้ยนอ่ะ มันจะไม่เหมือนเขา อ่าอันนี้คือเราวัดช่วงแรกนะจะได้ สี่จุดห้า ถ้ามันนานๆไปมันจะขึ้น หนึ่งเค อะไรของมันสวิงไปสวิง ถ้าแรกๆมันจะได้ สี่จุดห้า ก็คือ สี่จุดห้า ทั้งหมด หก ชุดนะครับ หก ชุด ก็คือใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้ โดยมากถ้าวัดไฟ สองจุดห้า สองจุดสี่ สองจุดห้า ถ้าได้ไฟอยู่ประมาณ หนึ่ง โวลต์อ่ะ คือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง คือไม่ได้นะ พันไม่ออกแน่นอนนะครับ พันไม่ออก แต่ถ้าอยากเห็นรูปพันแบบสวยๆก็นี่แหละ เดี๋ยววัดให้ดู ถ้าเราวัดช่วงแรกๆอ่ะ มันจะขึ้น สี่จุดห้า แต่ถ้าวัดนานๆไปมันจะขึ้น หนึ่ง หนึ่งเค สองเค อะไรของมันอ่ะ มันจะสวิง มันแล้วแต่จังหวะนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่วัดแบบนี้นะครับ คือ ง่ายๆว่า ซื้อ IPM มายังไงมันก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ แนวทางอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้ามีสโคปวัดก็ง่ายเลยครับ แจ๋วเลยนะครับ แต่ต้องถอด IPM นะ ถ้าจะวัดนะครับ ถ้าไม่ถอดคือมันไม่ทำงานนะครับ แต่ถ้ามันไม่เสียนะ IPM ไม่เสียมันก็ทำงานเลย ง่ายๆ จะวัดก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคอมไม่ทำงานอ่ะ ถือว่าเราต้องถอดแล้ว แต่ถ้าคอมทำงานมันก็มันก็มีสัญญาณแผ่นออกมาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันกระพริบเจ็ดครั้งแปดครั้งเราเราก็ต้องอ่าถอด IPM ออกเผื่อ IPM มันเสียอยู่ ก็ไม่ทำงานอยู่แล้ว กบจิ้มไว้รอเลย ปึ๊บครั้งที่สองกดทีเดียวนะครับ ไม่ต้องย้ำ อ่าอย่างนี้ก็เลยก็ได้ ขึ้นแล้วนี่แหละครับ พันก็จะประมาณนี้ นะครับนี่จะได้ สี่จุดห้า นะ สี่จุดห้า สี่จุดหก นะครับ จะได้ประมาณนี้ นี่ สี่จุดห้า สี่จุดหก เห็นไหมนะครับพัน นะครับ frequency ได้แบบนี้ทุกขานะครับแต่ถ้ามิเตอร์ก็ต้อง สองจุดห้า สองจุดสี่ สองจุดห้า ช่วงแรกๆอ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้คือ เราต้องวัดอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่เซ็นเซอร์หลอกด้วยนะถ้าไม่ใส่มันก็ไม่ทำงานนะครับมันก็ไม่ทำงาน ถ้าเราวัดได้อย่างนี้เราซื้ออ่า IC IPM มาใส่เลยนะครับแต่ช่างกบไม่มีจำหน่ายนะนะครับหาซื้อกันดู นะครับ จะเป็นหลายมีหลายมีสองสามเจ้านี่นะครับ สอบถาม ทักมาสอบถามช่างกบได้นะครับ แต่ช่างกบไม่มีขายนะครับไม่มีขายมีแต่เอาไว้ซ่อมอย่างเดียว เนี่ยแนวทางนะครับในการก่อนที่เห็นเพื่อนช่างส่งมาให้โอ้เปลี่ยน IPM แล้วก็ไม่ทำงานอย่างนู้นอย่างนี้ก็เลยเนี่ยลงคลิปให้ดูนะครับ ก่อนจะวัดก็ต้องถอด IPM ถอดให้ได้นะครับถอด IPM ถ้าถอดไม่ได้นะครับคือขาปิ้นปิ้นมันลอกมันลอกไปหมดนะครับขาดเลยนะครับปิ้นสองหน้านะถอดยากเลยนะครับ ถ้ามือใหม่อาจจะถอดยากแต่ถ้าชำนาญหรือว่า เคยถอดปิ้นสองหน้ามาแล้วนะครับปิ้นมันจะเป็นสองหน้าแบบนี้ ครับเขาเรียกปิ้นสองหน้า ถ้าเป็นแบบนี้คือถอดยากรับรองเลยนะถ้าไม่มีเครื่องมือแต่ช่างกบไม่มีเครื่องมือแต่ว่าถอดประจำไงก็เลย ถอดออกตัวเนี้ยสวยๆเลยนะครับไม่มีลอก เราต้องถอดอันนี้ IPM อ่า เสียนะครับ IPM เสียนะครับ IPM ตัวเนี้ยจะซื้อมาใส่ใหม่บอร์ดตัวนี้ นะครับแล้วก็ ไอตัวเนี้ย มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสมมติว่า บอร์ดมันทำงาน ที่ห้านาทีหรือสองนาทีนะครับไม่ต้องซ่อม อ่าซื้อบอร์ดใหม่ ไอ ซี ตัวนี้เสียนะครับ IPM ไอ ซี ซี พี ยู ตัวนี้เสียนะครับ หรือเรากด test ได้แค่ห้านาที จริงๆกด test นี่ไม่ต้องไปกดมันเรารอให้มันทำงานโดย อของมันเองมันจะหน่วงไว้ที่ประมาณ สามถึงห้า โวลต์รอมันทำงานถ้ามันทำงานอยู่ที่สาม สามนาทีหรือห้านาทีแล้ว อยู่ดีมันตู้เย็นก็ดับเนี่ย ไอ ซี ตัวนี้เสียไม่มีเปลี่ยนนะครับตัวนี้มีข้อมูลแต่ถ้าเพื่อนช่างมีเบอร์เดียวกันสมมติว่าบอร์ดอันนี้ศูนย์สี่หนึ่งห้าเรามีศูนย์สี่หนึ่งห้าเหมือนกัน ถ้าไอตัวนี้ไม่เสียนะครับเปลี่ยนได้เลยนะครับโอเคครับแนวทางในการเช็คมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้สำหรับเพื่อนช่างที่ ซ่อมแล้วแบบใส่ IPM แล้วมีปัญหาแล้วทำไมไม่ทำงานอย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็ต้อง เอาตามคลิปนี้เลยนะครับทำตามคลิปนี้ได้แน่นอนครับ ก็สวัสดีเออก็ ลาเพื่อนช่างไปก่อนนะครับ ไม่ใช่สวัสดี เปิดคลิปใหม่ นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่างกบด้วยนะครับ จะได้มีคลิปดีๆ แล้วก็กดติดตามนะครับ จะได้เห็นคลิปช่างกบขึ้นที่มือถือนะครับ กดติดตามกันนะครับ เอ่อขอบคุณเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ